สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็อยู่กับครูแพรวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำโจทย์คณิตศาสตร์สอบเข้ามหนึ่งรอบทั่วไปกันต่อนะคะอ่าสำหรับข้อห้าในวันนี้เนี่ยโจทย์บอกว่ากำหนดให้ A คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า ล้าน และ B คือ เจ็ดคูณหนึ่งพัน บวกด้วย เจ็ดคูณสิบ บวกด้วย แปดคูณร้อย แล้วก็บวกด้วย ห้าคูณหนึ่ง แล้วโจทย์ก็ถามว่าแล้ว A คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ B นะคะก่อนอื่นถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้เนี่ยให้หนูหาตัวละครออกมาให้ได้ก่อน คือหา A กับหา B ออกมาให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปทำในบรรทัดสุดท้ายที่โจทย์ถาม โอเคป่ะ นะ ค่อยๆวิเคราะห์ตามกันไปนะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราหาค่า A ก่อนลูก A เขาบอกว่ามันคือ สามเปอร์เซ็นต์ นักเรียน สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ของ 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 ของคำนี้ ของคำนี้ก็คือเครื่องหมายคูณ นักเรียน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้า ส่วนร้อย นะลูก ตามด้วยของอีกแล้ว ก็คือคูณกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะลูก ก็คือ เจ็ดส่วนร้อย ของ สิบห้า ล้านนะ สิบห้า ล้านก็คือ สิบห้า แล้วก็มีศูนย์ทั้งหมด หก ตัวนั่นเอง นักเรียนสามารถคิดแบบนี้ได้เลยนะ สามเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดรอบเดียวได้ ทีนี้เนี่ย โจทย์เขาอยากให้เราคิดรอบเดียวเพราะอะไร นักเรียนสังเกตความสวยงาม เป็นไง ศูนย์ตัดศูนย์นี่ เห็นไหม ศูนย์ตัดศูนย์ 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 แล้วก็ศูนย์ตัดศูนย์ พบว่าเป็นไง ศูนย์เนี่ยหายเกลี้ยงไปหมด ดังนั้นก็เหลือแค่ สามคูณห้า คูณเจ็ด คูณสิบห้า อ่ะ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง ได้เป็นเท่าไหร่ลูก ได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะ โอเคป่ะ ได้ไหม นะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อตรงค่า b ค่า b เนี่ยลูก มันเขียนมาอยู่ในรูปของการ เหมือนการกระจายตัวเลขจริงป่ะ นะ ก็คือมีเลขโดดนักเรียน แล้วก็คูณกับค่าประจำหลักจริงป่ะ นะ ดังนั้นเนี่ย มันก็ไม่ยากจริงป่ะ เหมือนการกระจายตัวเลขมันไม่ยากนะ ทีนี้นักเรียนต้องระวังนิดนึง ข้อนี้ถ้าใครเขียนบอกว่า b คือ เจ็ด เจ็ด แปด ห้า ก็จบเรียบร้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่านักเรียนดูเขาหลอกเรานิดนึง เขาหลอกเราตรงนี้คือ ตรงนี้เป็น หนึ่งพัน แต่ตรงนี้เป็น สิบ ตรงนี้เป็นร้อย ตรงนี้เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะต้องดูค่าประจำหลักประกอบไปด้วยดูดีๆนะ ดังนั้น b เนี่ย เอ่อ หลักที่มากที่สุดคือหลักพัน ดังนั้นก็คือเลข เจ็ด ตามมาด้วยต้องหลักร้อยนะลูก คือ แปด ตามมาด้วยหลักสิบ คือ เจ็ด แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยคือ ห้า โอเคป่ะ ต้องสลับมีการสลับนิดนึง ทีนี้โจทย์ถามว่าแล้ว A คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ B ความหมายนี้แปลว่าอย่างไร ทำอย่างไร โยงมาที่นี่นะลูก A เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ B แสดงว่าเราจะต้องเอาสิ่งที่สนใจคือสิ่งสนใจ A นะ โจทย์สนใจ A คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของใครให้หนูส่วนด้วยตัวเทียบ โอเคนะ อ่ะ เขียนอย่างนี้ดีกว่า โอ้ โทษที โทษที อ่ะ เขียนอย่างนี้ดีกว่า เวลาเราทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะลูก เราจะเอาที่สนใจ ส่วนด้วยตัวเทียบ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์คือคูณด้วยหนึ่งร้อยนะลูก สำหรับข้อนี้โจทย์สนใจคือสนใจ A A ก็คือ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ส่วนด้วยเราจะเทียบกับใคร คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ B B คือตัวเทียบ เทียบกับ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า โอเคนะ แล้วทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือการคูณร้อยที่ด้านหลัง อืม อ่ะ นักเรียน ตัดให้ ตัดให้เรียบร้อยเลยลูกนะ อ่ะ ครูให้เวลาแป๊บหนึ่ง ในการตัดเนาะ หนูจะตัดทอนด้วยแม่ห้าก็ได้ หรือจะตัดทอนกันทั้งก้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ อืม ดังนั้นเนี่ยข้อนี้จริงๆแล้วถ้ามองออกเนาะ เราจะพบว่า หนึ่งห้าเจ็ดห้า เนี่ยนักเรียนตัดกับไอ้ก้อนเนี้ยได้พอดีเลย ได้ทั้งหมด ห้า ครั้ง โอเคป่ะ แล้วก็เอา ห้า ไปตัดกับ หนึ่งร้อย อีกทีหนึ่งเนาะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ ดังนั้นคำตอบก็จะตอบว่า ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะ ตอบตรงนี้อีกทีหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคป่ะ นะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ข้อที่ยากนะคะ นักเรียนจะต้องระวังนิดนึง แล้วก็คิดเลขให้รอบคอบนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูแพรวก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะลูก ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ